Phoenix Tarot 2332 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ ใครที่คิดถึงคุณแทบคลั่ง ใครที่คิดถึงคุณตอนนี้แทบคลั่ง ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านางสาวปวีณาแสงพาดและบุญบารมีของผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ใครกันที่คิดถึงคุณแทบคลั่ง ใครกันที่คิดถึงคุณตอนนี้แทบคลั่งคะไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเปิดทางให้ลูกทีนะคะ ใครกันนะที่คิดถึงคุณแทบคลั่งตอนนี้ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้าง ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเนี่ยจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้คุณก้าวต่อไป และเชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ The Moon เป็นคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ The Moon เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจน ไม่เขาว่าคุณอาจจะแบบยังไม่มีสถานะให้กันเลยนะคะ คิดถึงกังวลแต่เขาคิดถึงคุณมากเลยตอนเนี้ย ทั้งคุณทั้งเขาอาจจะทั้งคุณทั้งเขาเลยนะคะกำลังคลั่งคิดถึงมากเลยค่ะ กลางคืนเนี่ยจะนอนไม่หลับ The Moon Chariot คนไกลนะคะ เป็นคนไกลค่ะ ไกลจากการต่างที่อยู่อาศัยต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือว่าต่างประเทศได้เลยนะคะ คุณกับเขาอ่ะมีความต่างกันหลายอย่างค่ะ ด้วยความคิดทัศนคติอายุ เชื้อชาติศาสนา เหมือนสฟิงซ์ขาวและสฟิงซ์ดำนะคะ เขาคิดถึงคุณมากค่ะ อยากมาหาคุณตอนเนี้ย Chariot คลั่งมากอยากมาหาคุณค่ะ เขาอาจจะทำงานรับราชการทหารตำรวจวิศวกรได้นะคะ Chariot หรือทำงานในองค์กรใหญ่ๆ องค์กรต่างประเทศนะคะ อาจจะเกิดในลัคนาราศีธนูได้ขออภัยค่ะ ลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ Chariot เนี่ยเขาเป็นใครลักษณะแบบไหนคะที่คลั่งรักคุณตอนนี้ไพ่ช่วยบอกทีขอชัดๆ8ดาบ คนที่คุณกับเขาเนี่ย เหมือนว่าจะ move on จากกันไม่ได้เลยนะคะ8ดาบ บางคู่บางคนอาจจะบล็อกกันนะคะ คนที่คลั่งรักคุณมากตอนเนี้ย คือแบบยังหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ ยัง move on จากกันไม่ได้นะคะ ทั้งคุณทั้งเขาแหละเรามอง8ดาบเนี่ย ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเลยตอนเนี้ย8ดาบ อาจจะไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันหรือถ้าบางคนก็อาจจะเจอกันแต่ไม่พูดกันบล็อกใจกันนะคะเด็กถือเหรียญไม่คุณก็เขาอาจจะเด็กกว่ากันได้นะคะหรืออายุไล่ๆกันเขายังมั่นคงกับคุณนะคะเขาอยากมาง้อขอโอกาสคุณนะคะถ้าไกลกันเนี่ยอยากมาง้ออยากขอโอกาสอยากคืนดีด้วยค่ะเด็กถือเหรียญ ใครกันนะที่คลั่งรักคุณตอนเนี้ย7เหรียญคนที่คุณกับเขาน่าจะรู้จักกันมา สักพักหนึ่งแล้วค่ะ7เหรียญเป็นคนที่รอดูกันอยู่อะค่ะเนี่ยเขาดูคุณอยู่7เหรียญไม่ได้ปล่อยคุณนะคะเพียงแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เป็น The Moon เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ9ไม้เนี่ยบางคู่บางคนอาจจะบล็อกกันจริงๆอาจมีประเด็นกันนะคะเขายังเป็นห่วงคุณอยู่เลยค่ะยังถือไม้เอาไว้ไม่ปล่อยนะคะ ยังมองยังดูคุณอยู่เลยค่ะแต่ว่าเลือกที่จะนิ่งไม่ทำอะไร เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหน เด็กถือไม้คอยสอดส่องคอยดูกันอยู่ต่อให้ บล็อกกันก็มีวิธีดูค่ะเนี่ยเด็กคนนี้มองดู ไว้ตลอดนะคะเขาเป็นคนที่ ไม่คุณก็เขาเป็นคนที่แบบเด็กถือไม้เป็นคนที่ช่างสังเกตช่างเรียนรู้ช่างพูดช่างเจรจานะคะ อาจจะเด็กๆกว่ากันได้ไล่ๆกันได้นะคะเด็กถือไม้เนี่ยหรือว่า ลักษณะคล้ายๆเด็กอะนะคะ7ไม้ คืออาจจะ มีปัญหาอุปสรรคมากเลยนะคะความรักครั้งเนี้ย เขามองว่าความรักครั้งเนี้ยมันมีอุปสรรคมันมีปัญหาเยอะมันมี หลายอย่าง ถ้าจะสู้ต่อไปเนี่ยมันโคตรเหนื่อยเลยค่ะแต่เรามองว่าเขาจะสู้นะคะเพราะว่าเขาคลั่งรักคุณมากเขายังมั่นคงกับคุณน่ะ เขาอยากจะแบบ ติดต่อสื่อสารกับคุณแต่ว่าตอนนี้ยังดูอยู่ ใครที่คลั่งรักคุณมากคะโอ้ Magician ผู้ชายที่ฉลาดมากค่ะ พร้อมทุกอย่างมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะฉลาดครบทุกอย่างเลยค่ะเจ้าเล่ห์ด้วย เขาจะทำทุกอย่างนะคะเขาดูอยู่ตอนเนี้ยเขาจะเข้ามาทำทุกอย่างเองเพื่อที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณเพราะว่าเขาคลั่งรักคุณนะคะ The Moon เนี่ยกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับคิดถึงกังวลอยากมาหาอยากมาเจอ คิดถึงมาก ว้าว The Lover คลั่งไหมล่ะคุณ คุณเป็นคนที่ใช่นะคะเป็นคนที่มองตาเขารู้ใจเป็นคนที่ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนำพามานะคะแต่บางคู่บางคนนี่อาจจะเป็นรักทางเลือกของกันและกันได้นะคะ อาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วหรือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือเขาไม่มีใครแต่เขาก็ไม่ให้สถานะนะคะ ใครกันนะที่คลั่งรักคุณ3ถ้วยเป็นคนในวงสังคมเดียวกันได้ค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อนได้เป็นคนที่เคยรู้จักกันมานะคะ ปาร์ตี้เจอกันในงานสังคมไปเที่ยวไปฉลองด้วยกันนะคะเป็น The Lover ของคุณเป็นคนที่คุณรักคิดถึงอยู่ตอนนี้แหละค่ะทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยดูคลั่งรักกันมากเลยค่ะตอนเนี้ย แล้วเขาคนนั้นมีอะไรอยากบอกคุณไหมคะ คนที่คลั่งรักคุณตอนนี้ไพ่จะบอกทีนะคะ ขอชัดๆเขาคนนั้นมีอะไรอยากบอกกับคุณไหมตอนนี้ อะไรที่เป็นพลังงานของคุณ คุณจะสัมผัสได้ คุณจะรับรู้ได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ พรหมลิขิตใช่เลย พรหมลิขิตค่ะ เป็นพรหมลิขิต เป็นเหมือนคนที่ใช่ ว่างไหม อยากมาหาค่ะ ขอพร เมจิเชียน เป็นคนที่เคยอธิษฐานขอพร เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนำพามานะคะ ขอพรให้ได้มาเจอกันนะคะ ใครกันนะที่คลั่งรักคุณ อยากบอกอะไรไหมอะคิดถึงจัง ฝันดีนะ โอ้ ยังไม่กลางคืนเลย ไม่กล้าพอค่ะ อยากบอกแต่ยังไม่กล้าพอ อย่าคิดมาก บางคนเขาไม่อยากให้คิดมากนะคะ อีกครึ่งของฝัน คุณเป็นความฝันของเขานะคะ คนที่เขาอยากมีอยู่ในชีวิตนะคะ แต่เขายังไม่พร้อม อยากบอกอะไรไหมคะ แต่เขาก็ไม่มีวันลืมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย อีโก้บางคนก็อีโก้นะคะ ฉันสับสน และเวลาคือคำตอบมาจนได้ เขาขอให้เวลาเป็นคำตอบค่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ